สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมบอยครับ Boy Ford ครับ วันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Raptor นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 เบนซินนะครับ ราคาขายที่ 1,949,000 บาทนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัว 3.0 เบนซิน ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 397 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรนะครับ ก็เรียกว่าแบบ แรงม้าแรงบิดเนี่ยสะใจแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอยพามาชมออปชั่นของรถกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้ารถนะครับ ต้องบอกว่ามิติของรถเนี่ยจะใหญ่กว่ารถ Ranger รุ่นปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวสกู๊ปเนี่ยด้านบนฝากระโปรงเนี่ยจะมีสกู๊ปนะครับ สกู๊ปใน ที่มีช่องนะครับ แบบนี้นะช่องระบายแบบนี้นะครับสองฝั่งนะครับ เป็นเหมือนจมูกเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวของ ไฟหน้านะครับ แน่นอนครับเป็นไฟ Matrix LED นะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ ที่มีกล้องด้านหน้ามาแล้วนะครับ มาให้เลยนะครับ อันนี้คือกระจังหน้า Raptor แท้นะครับ สังเกตงานสีเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยจะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ตัวพลาสติกต่างๆเนี่ยยึดแข็งแรงนะครับ หัวไฟหน้านะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับ ระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ตัวรถนะครับจะมี Cruise Control นะครับแบบรักษาระยะห่าง ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบป้องกันกันชนหน้า ระบบป้องกัน ระบบเบรกขณะถอยหลังนะครับ ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าก็จะเป็น LED นะครับ ไฟหมอกเป็น LED แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยจะได้ถึง 6 จุดนะ เซ็นเซอร์จะมีตรงกลาง1อย่างฝั่งละ1นะครับ แล้วก็ตรงใต้ไฟตัดหมอกอีกฝั่งละ1นะครับ แล้วก็จะมีตรงแก้มอย่างละหนึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์ตัว Raptor เนี่ยทำไมถึงมีทั้ง6ตัว เพราะว่า รุ่นนี้จะมีในส่วนของ ระบบ ถอยจอดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับของรถนะ ก็จะมีกล่องเรดาร์นะครับ ที่คอยตรวจจับนะครับ รถนะครับคันข้างหน้าครับป้องกันการชนนะครับ ตัวกล่องเรดาร์นะตรวจจับนะครับ ป้องกันการชนนะครับ แล้วก็ตัว 3.0 เนี่ยจะมีเหมือนคีบนะ เห็นไหมมีคีบแบบเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมลอง สตาร์ทให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ เวลาเครื่องเย็นเนี่ย ตัวคีบเนี่ยจะปิดนะครับ เพื่อให้อุณหภูมินะครับ ของเครื่องยนต์เนี่ย มีถึงอุณหภูมิทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวคีบตัวนี้นะจะปิดนะครับเห็นไหมเมื่อกี้บอยถ่ายให้ดูตอนที่มันเปิดนะเมื่อกี้ไปสตาร์ทเครื่องมานะครับ ก็ทำให้มันปิดนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันนะ ตรงนี้ พอตรงคีบไปแล้วเนาะเราก็มาดูในส่วนของช่องนะครับ ช่องระหว่างตัวกันชนกับตัวของ แก้มนะครับที่ว่ากันชนเนี่ยจะแยกกันมันจะมีช่องเว้าช่องเว้านะครับช่องเว้าเนี่ยที่บอยสอดมือไปได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราวิ่งนะครับวิ่งหมดลุยๆเนี่ยต้องบอกว่าตัว ระหว่างกันชนเนี่ยกับ กันชนตัวล่างเนี่ยกันชนตัวบนเนี่ยมันจะมีการเรียกว่า กระแทกหรือว่าบิดเรียกว่าให้ตัวครับเราจะมีช่องว่างไว้นะครับเพื่อไม่ให้ เกิดการกระแทกกันนะครับ แล้วก็ ตัว ล้อนะครับมาโทษทีมาคิ้วก่อนคิ้วนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อที่มาจากโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีก็จะเป็นสีเดียวกับกันชนนะครับออกสีเทาๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ปีกนกนะครับ ปีกนกก็ต้องบอกว่าจะไม่ใช่เหล็กหล่อนะตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวโช้คไม่รู้เห็นไหม โช้คจะเป็นโช้คฟ็อกนะครับ ตัวโช้คเนี่ยต้องบอกว่าโช้คฟ็อกนะครับจะเป็นแบบไร้วาล์วด้วยนะ มาดูต่อที่ล้อกับยางนะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ17นิ้วนะซีรีส์ยางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ยาง28570 R17 นะครับเป็นยาง BF Goodrich นะครับ KO2 นะครับ นี่ครับ นะสเปคนะ เพราะว่าลูกค้าถามนะครับมาว่า ปกตินะครับ ตัว Raptor เนี่ยใส่สเปคไหนนะครับนี่นะครับ28570 R17 นะล้อแม็กก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแก้มนะครับแก้มข้างเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะตัวนี้แก้มข้างก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับจะมีช่องระบายเหมือนกันนะครับเล็กๆนะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับก็จะมีกล้อง มองกล้องรอบคันเหมือนกันนะครับกล้องด้านข้างนะแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ ด้านบนรุ่นนี้จะไม่มีราวหลังคานะครับแล้วก็จะมีบันไดเหล็กนะครับบันไดเหล็ก นี่ นะครับ ฟังเสียงนะบันไดเหล็กนะครับแล้วก็จะมีรูนะครับรูพวกนี้ไว้เวลาเราลุยเนี่ยมันก็จะมีพวกดินโคลนเนาะอันนี้จะทำความสะอาดง่ายนะครับล้างก็มันจะลงรูไปเลยแล้วก็ตัว ข้างหลังเนี่ยจะเขียนคำว่า Raptor นะครับ ปั๊มเว้าลงไปแล้วก็จะเป็นตัวนูนตรงกลางนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ สติ๊กเกอร์ Raptor นะ ตัวไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED นะครับมีตัว blind spot ตัว blind spot radar นะครับตรงนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับก็ 6 จุดเหมือนกันนะครับ กล้องถอยหลังนะครับเพจ คำว่า Ranger นะครับ เพจ Ranger แล้วก็ท่อจะเป็นท่อคู่นะสำหรับเครื่องเบนซินนะครับเครื่องเบนซิน อันนี้สเปคคร่าวๆนะครับด้านนอกนะอาจจะไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับเผื่อ ลูกค้า บางท่านนะครับยังไม่เคยเห็นนะ ตัวแผงข้างนะครับ แผงข้างก็จะเป็นสีดำแต่ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นหนังเหมือน หนังกลับนะ ตรงนี้นะครับ ตรงแผงนี้แล้วก็ตัว ใกล้ๆกับสวิตช์ เปิดปิดนะจะเป็นลายนะครับ ลายเล่นลายนิดนึงแบบนี้นะ ครับ แล้วก็ ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า ภายในเนี่ยจะเป็น สีส้มนะครับเนี่ยฮะทำสีส้มนะแบบนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นสี ดำเดินด้ายสีส้มนะครับ มี center นะครับ แล้วก็ช่องแอร์ก็ตัดขอบสีส้มนะ เบาะหนังนะครับ ปักคำว่า Raptor นะครับนี่ฮะคลิปก็จะเป็นแดงแบบนี้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่นะครับมี 4A นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของลำโพงนะครับ B&O ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีลำโพง center นะครับลำโพงตรงกลางตรงนี้นะครับ ตัวหน้าปัดนะครับต้องบอกว่าหน้าปัดเนี่ยจะ เรียกว่า หน้าปัดใหญ่นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆเนี่ยบอกมานะครับ ด้านบนก็จะเป็นพวกวัดต่างๆนะครับวัดตัว น้ำมันตัวความร้อนนะครับ ตัวเทอร์โบนะครับ เราก็จะมีในส่วนของข้อมูลการเดินทางก็เป็นพวกเกจวัดน้ำมันต่างๆนะครับ ว่าข้อดีข้อพิเศษของตัว Raptor เบนซินจะมีในส่วนของปรับพวงมาลัยนะครับ ปรับ feeling พวงมาลัยได้ ปรับความ แข็งของโช้คได้ ปรับเสียงท่อไอเสียได้นะครับเวลากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะฮะท่อไอเสียปกติสปอร์ตบาฮาแบบเงียบนะครับ เลือกได้เลย เสียงแต่ละเสียงก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็โช้คเนี่ยก็จะมีนะครับ ก็มีปรับเหมือนกันนะครับพวงมาลัยก็จะมีปรับเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะ ว่าจะแบบสปอร์ตหรือว่าแบบไหน แล้วก็สามารถที่ตั้งสมมติเราเซตแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับว่า เราอยากจะเซตเป็นแบบไหนอันนี้ผมลองตั้งดูก็จะมีแบบ ตัว โช้ค control โช้คพวงมาลัยนะครับ พวกเสียงท่อเปิด start stop ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีตั้งได้นะครับ แล้วก็ เมนูของเขาเนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift นะครับที่พวงมาลัยนะครับ บวกลบนะครับ มีให้ด้วย แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมี Navigator นะครับ มาด้วยนะ Navigator เนี่ยต้องบอกว่า จะมีค้นหาตำแหน่งใช่ไหม เราสามารถที่จะเลือก ตั้งหรือเซตต่างๆได้นะครับ ตั้งค่าต่างๆได้ สำรวจ จะมีให้เลือกนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้มันจะเป็นแผนที่ที่ ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็นเหมือนแอปอยู่ในนี้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อไอ้พวก Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับ ก็จะมีให้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ กล้องรอบคันนะครับ ก็จะมีให้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวของ โซนไฟนะครับเรียกว่าไฟโซน lighting อ่ะที่เพิ่มมาใหม่นะครับในตัว Raptor เนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ ก็อันนี้บอยให้ดูคร่าวๆนะแล้วตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะเลือกปรับได้นะครับ ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ครึ่งคันนะครับ อันนี้ลากพ่วงนะ แต่เราไม่ต่อลากพ่วงนะ อันนี้กระจกมองข้าง เป็นแนวราบกระจกด้านข้างนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ปกติเราก็ใช้ตัว 360 อยู่แล้วนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัว Wireless Charge นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB Type A Type C นะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ เล่นแบบ manual ได้อย่างที่บอกก็สามารถที่จะปรับเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ โหมดการขับขี่ นะครับ ก็เวลาปรับก็จะมีให้ถึง 7 โหมดนะครับ ปกตินะครับ สปอร์ตนะครับ ถนนลื่นนะครับ โคลนนะครับ ทรายนะครับ บาฮานะครับ ไตโคลนนะครับ6โหมดนะ นะครับ มีปรับให้แล้วกราฟิกมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะต้องความสังเกตนะครับ ตรงที่หน้าจอนะ สายนี่โคนล่อง ก็จะเป็น7โหมดนะครับ นี่อันนี้คือภายในนะครับ ไฟแล้วก็ข้างบนก็จะมี AUX นะครับ ไว้ต่อไฟเพิ่มเติมเผื่อลูกค้าท่านไหนต่อพวก ไฟสปอตไลท์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ ต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็ คร่าวๆนะครับคร่าวๆ option คร่าวๆนะครับมีที่วางแก้วด้วยอ่ะเปิดให้ดู นะครับอันนี้คร่าวๆให้ลูกค้าดูนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนยังไม่เคยเห็นตัวรถ Raptor 3.0 นะครับ ก็ต้องบอกว่า คันนี้นะครับก็เดอะบอยก็ส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้แหละ นะครับเป็น Raptor สีขาวนะคันสีขาวนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรสอบถามไปได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับหรือ add ID LINE ตามเบอร์โทรได้เลยวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะบอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ